สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับก๊อฟนะครับจากมีคอฟฟี่เข้าใจง่ายดีเรื่องกาแฟแล้วก็ร้านกาแฟคาเฟ่นัมเบอร์เอทนะครับคือช่วงก่อนเนี่ยไปเห็นโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งคือเขาบอกว่า คาปูชิโน่เย็นกับเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยทำไมมันดูเหมือนกันจังเลย แล้วมีลูกค้าเนี่ยสั่งคาปูชิโน่เย็นแล้วก็สั่งเอสเปรสโซ่เย็นโดยที่ลูกค้าเนี่ยบอกพนักงานว่าคาปูชิโน่เย็นไม่เอาโฟมทีนี้พอพนักงานเนี่ยเขาทำสองเมนูเนี้ยเสิร์ฟให้กับลูกค้าปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสีของเครื่องดื่มดูแล้วค่อนข้างเหมือนกันมากและที่สำคัญก็คือ พนักเอ่อเขาเรียกว่าลูกค้าเนี่ยก็ได้ถามย้อนกลับไปทางพนักงานว่าเมนูสองอันนี้ต่างกันยังไงปรากฏว่าน้องพนักงานเขาให้ข้อมูลกลับมาว่าสองรายการนี้เหมือนกันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นคาปูชิโน่เย็นเนี่ยมันจะมีโฟมก็เลยเป็นข้อถกเถียงว่าอ้าวสรุปแล้ว ก่อนหน้านี้ที่เคยทานมาเนี่ยคาปูชิโน่เย็นแต่ถ้ามีโฟมเนี่ยแล้วสรุปแล้วข้างในมันเหมือนเอสเปรสโซ่เย็นเหรอ ผมนะครับก๊อฟนะครับจะมาแชร์นะครับการทำเมนูสองเมนูนี้นะครับลองมาดูว่าของที่ร้านเราเนี่ยทำยังไงไปชมกันเลยนะครับเอสเปรสโซ่เย็นของที่ร้านเนี่ยผมจะใช้ตะกร้าที่เราเรียกกันว่า bottomless ซึ่ง bottomless เนี่ยหมายความว่าตัว ตะกร้าเองเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะทะลุได้ แล้วตะกร้าที่อยู่ข้างในเนี่ยสามารถ ใส่ตะกร้าที่มีความจุกาแฟได้เยอะขึ้นอย่างของตะกร้าตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ยี่สิบสอง กรัมอ่าโอเคนะครับผมจะใช้เมล็ดกาแฟของหน้าร้านนะครับตัวชูโรงของเราที่อยากจะนำเสนอก็จะเป็นเมล็ดจากหมู่บ้านผาฮีนะครับเนาะคั่วระดับกลางค่อนเข้มมาลองเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเมนูแรกโอเคผมเอาด้ามชงขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วผมก็ทำการโดสกาแฟมา โอเคใส่ด้ามชงเข้าไปนะครับนำถ้วยตวง นำถ้วยตวงนะครับเนาะมาทำการเตรียมรับน้ำกาแฟนะครับ กดปุ่มนะครับ ระยะเวลาที่ผมใช้ในการทำช็อต จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบ วินาทีนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำที่ได้เนี่ยที่ผมใช้สำหรับเมนูเย็นพื้นฐานที่ร้านจะได้ปริมาณน้ำกาแฟที่สกัดมาแล้วเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ มิลลิลิตร หรือสองออนซ์นะครับโดยเฉลี่ย น้ำสกัดกาแฟมาแล้วนะครับนี่ดูฝั่งนี้เนาะจะได้เห็นตัวเลขชัดเจนจะมี สอง สี่ หก แปด อันนี้เป็นตัว ในส่วนของตัวช็อตกาแฟเดี๋ยวผมลองทำอีกอันนึงสกัดกาแฟออกมา รอแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เขาเรียกว่าใส่ถ้วยที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อด้วยถ้วยที่สองเลยดีกว่านะครับซึ่งของที่ร้านเนี่ยถ้าเป็นตัวเมนูอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอสเปรสโซ่เย็นที่ร้านจะใช้ ตะกร้าหรือว่าด้ามชงโรงงานปกติ ซึ่ง ใส่หรือว่าบรรจุกาแฟเนี่ยเข้าไปได้อยู่ประมาณ สิบแปด กรัม ทีนี้ในส่วนของแก้วที่สองผมได้มาละช็อตกาแฟ เพราะฉะนั้นในมือที่ถือนะครับ ถ้านับจาก ตัวสารกาแฟตั้งต้นเนี่ย ตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงกว่า เพราะว่าปริมาณกาแฟตั้งต้นเขาเยอะกว่า อันเนี้ยผมจะเอาทำ เอสเปรสโซ่เย็น ส่วนอันนี้ผมจะเอาทำคาปูชิโน่เย็น ถ้าเป็นส่วนของเอสเปรสโซ่เย็น ผมจะใช้ความหวานที่มาจากนมข้นหวานเนี่ย ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ พอดีนมข้นหวานค่อนข้างหนืดนิดนึง ผมเอาตัวขวดบีบตัวเล็กตัวนี้ไว้ใช้สำหรับการสอน แล้วก็เอาเก็บเข้าไว้ในตู้เค้กนะครับ อันนี้คือปริมาณความหวานของที่ร้านนะครับ หวาน อันนี้หวานปกติ ถ้าลูกค้าสั่งหวานน้อยก็จะใส่อยู่ประมาณ สิบมิลลิลิตร ก็คือลดลงครึ่งหนึ่ง อ่า นมข้นจืดลงไปที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ อ่า ฟืบ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร เนาะ ประมาณ อ่า เททับไป ฟืบ อ่า โอเคนะครับ ผมจะเติมนมสดลงไป ให้ปริมาณรวมเท่ากับ หก ออน โอเค คนละลายนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมพร้อมกันทีเดียวนะครับ อ่า ทีนี้มาดูอีกเมนูหนึ่งที่ค้างไว้เมื่อกี้ ก็คือคาปูชิโน่เย็นนะครับ นมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร อ่า นมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร ปึ๊บ นมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อมหรือว่าซีรัป อีก สิบมิลลิลิตร ฟืบ รวมยอดเป็น ยี่สิบมิลลิลิตร ฟืบ ทีนี้เมนูคาปูชิโน่เย็นของที่ร้านเนี่ยคือผมไม่ได้ใส่นมข้นจืด นมสดเมจิของเราเนี่ยฟืบให้ครบ หก ออน อ่า อันแรกนะครับ สรุปกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร แต่ใช้ผงกาแฟ ยี่สิบสอง กรัม นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร รวมนมสดที่เหลือให้ได้เป็น หก ออนนะครับ ปริมาณรวมทั้งหมดเนี่ยคือ หก สามสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี นะครับ ฝั่งคาปูชิโน่เย็นของที่ร้านคือ กาแฟนะครับ สารตั้งต้นน้ำ หกสิบมิลลิลิตร เหมือนกัน แต่มาจากผงกาแฟที่ สิบแปด กรัม แล้วเมนูคาปูชิโน่เย็นของที่ร้านผมไม่มีนมข้นจืด อ่า ต้องบอกว่าที่ร้านผมนะ เราไม่ได้ใช้นมข้นจืดนะครับ ใช้ส่วนผสมที่เหลือเนี่ยมีข้นหวาน สิบมิลลิลิตร มีน้ำเชื่อม สิบมิลลิลิตร รวมเป็น ยี่สิบ แล้วก็ที่เหลืออีก สี่ ออนโดยประมาณเนี่ยเป็นนมสดจืดทั้งหมดเลย นะ เพราะฉะนั้น สอง เมนูนี้ส่วนผสมไม่เหมือนกัน เป็นในส่วนของ เอสเปรสโซ่เย็น นะ ผมก็ทำการนะครับ เทลงไป ฟืบ โอ้ สีสันน่าทานนะครับ สีสันน่าทาน อ่าฟืบ อ่าโอเค เทลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ บางร้านเนี่ยในส่วนของเมนูคาปูชิโน่เย็นเขาก็จะมีโฟมใส่โปะมาให้เราด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ อันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็น มาลองดูคร่าวๆนะครับ มาลองดูคร่าวๆ เดี๋ยวผมจะทำการลองใส่โฟมเข้าไปด้วย จะบอกว่าถ้าเป็นคาปูชิโน่เย็นของร้านคาเฟ่นัมเบอร์เอทเนี่ยคือปัจจุบันเราไม่ได้ใส่โฟมแล้ว ในส่วนของการทำโฟมนมเย็นมาลองดูไอเดียนะครับ ปกติแนะนำให้ใช้ภาชนะที่มีความเย็นก็คือเอาภาชนะของเราเนี่ยแนะนำเป็นสแตนเลสนะ แต่เนี้ยคือต้องออกกล้องแล้วอยากให้เห็นข้างใน ผมจะเอาตัวเนี้ยแช่ไว้ในถังน้ำแข็งแป๊บหนึ่งเพื่อให้เกิดความเย็นขึ้นมานะครับ ที่เป่าฟองนมไฟฟ้าอ่ะเราลองมาดู เริ่มอ่าเริ่มจากฐานด้านล่างเราค่อยๆดึงขึ้นอ่าขึ้นมาแล้วนี่นี่ โอโอเค รอบสองดึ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 ง อ่าโอเค รอบสามลงไปดึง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  อ่าแล้วก็ฟืด อ่าจากปริมาณนมที่รวมๆอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ตัวโฟมนมเนี่ยฟูขึ้นมาแล้ว โดยใช้เครื่องเป่าฟองนมไฟฟ้า อ่าโอเค เห็นไหมฮะ นี่ได้ละ นี่นี่นี่เห็นไหมเนื้อตอนนี้ทำการตัก ใส่เข้าไปฟืบ อ่า ฟืบ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาก่อนนะ กลัว มันจะล้นอ่ะไม่ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ เดี๋ยวลองมาชิมเลย ชิม อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็น อืม อร่อย อร่อย นี่คาปูชิโน่เย็นนะครับคาปูชิโน่เย็น อืม อ่ะสรุปสรุปนะครับ จะบอกว่า สองเมนูเนี้ยของที่ร้านต่อให้ไม่มีโฟมนมรสชาติก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าอันแรกคืออันนี้เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ใช้ผงกาแฟ ยี่สิบสอง กรัม ผลิตเป็นน้ำกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร หรือ สอง ออนซ์ ใช้นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร สำหรับหวานปกติ นมข้นจืดอีก สามสิบมิลลิลิตร นะครับ และตามด้วยนมสดอีก หกสิบมิลลิลิตร นะครับ เพื่อให้ปริมาณรวมของเขาเนี่ยอยู่ที่ หก ออนซ์นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี ส่วนคาปูชิโน่เย็นนะครับ ตัวนี้ กาแฟใช้ผงกาแฟอยู่ที่ สิบแปด กรัม แล้วก็ผลิตเป็นน้ำกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร หรือ สอง ออนซ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นเขามีความเข้มข้นไม่เหมือนกันนะครับ ความหวานที่ใช้นมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อม สิบมิลลิลิตร แล้วตามด้วยนมสดจืดเนี่ยนมสดเมจิฝาน้ำเงินเนี่ยนะครับอีกสี่ออนซ์นะครับทำให้ปริมาณรวมเนี่ยอยู่ที่หกออนซ์เพราะฉะนั้นถ้านับปริมาณรวมทั้งคู่คือหกออนซ์และหกออนซ์สิ่งที่คาปูชิโน่ร้านผมไม่เหมือนกับเอสเปรสโซ่เย็นก็คือเมนูคาปูชิโน่เย็นไม่มีนมข้นจืดอ่าเพราะฉะนั้นสองเมนูนี้ไม่เหมือนกันนะครับสองเมนูนี้ไม่เหมือนกัน สำหรับใครอยากรู้ว่าร้านคาเฟ่นัมเบอยู่ตรงไหนนะครับอย่าลืมใกล้กับโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คจังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ด้านหลังวัดพระสิงห์แวะมาสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้สำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟนะครับหรือกำลังมองหาคอร์สเรียนกาแฟเนี่ยก็ลองทักทายกันเข้ามาดูได้นะครับแล้วพบกันในวิดีโอไลฟ์ครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟนะครับจากมีคอฟฟี่เข้าใจง่ายดีเรื่องกาแฟแล้วก็ร้านคาเฟ่นัมเบเอนะครับขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ